สวัสดีน้องทุกคนนะครับพี่ชื่อ Captain นะก็วันนี้ก็จะมาเฉลยข้อสอบสอนอคณิตศาสตร์เนาะก็คือข้อที่ 2 คือข้อแรกเนี่ยพี่ได้เฉลยไปแล้วเนาะน้องก็สามารถไปดูได้ในช่องของพี่ได้เลย วันนี้เรามาต่อที่ข้อที่2เห็นปะอะข้อที่ 2 มันเป็นการแก้สมการ สอง ตัวแปร สอง สมการถูกปะน้องมีสมการ สอง ตัวแปร สอง สมการอะยังไงน้องก็แก้หาค่า a กับ b ได้เสมออยู่แล้วถูกปะอะมาดูทีละสมการเนาะสมการแรกเนี่ยมันเป็น root a บวก b บวกด้วย root a ลบ b เป็นห้านะพี่ให้เป็นสมการที่ 1 ทีนี้เป็นสมการที่ 2 น้องลองดูนะ a กำลังสองลบ b กำลังสองได้สามสิบหกชัดเจนมากน้องมันคืออะไรอะมันคือผลต่างกำลังสองถูกไหมหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็คือมันก็คือ a ลบ b ถูกปะแล้วก็คูณด้วย a บวก b ได้สามสิบหกตัวเนี้ยคือสมการที่ 2 น้องสังเกตไหมสมการแรกกับสมการ 2 มีอะไรเหมือนกัน มีก้อน a บวก b แล้วก็ก้อน a ลบ b ถูกปะดังนั้นน้องต้องใช้เทคนิคนี้นะ ในห้องสอบก็คือการมองเป็นก้อนเห็นปะพี่ก็เลยจะให้ให้ก้อน a บวก b เนี่ยมันคือก้อน m เอาเป็น square root แล้วกันเนาะ square root a บวก b เนี่ยเป็น m แล้วก็ square root a ลบ b เนี่ยให้เป็น n โอเคเนาะน้องดูก้อนสมการที่ 1 น้องก็จะได้ว่า m บวก n เนี่ยเท่ากับ ห้า ถูกปะแล้วถ้าน้องดูก้อนสมการที่ 2 นะ ดูสมการที่ 2 เนาะมันเป็น a ลบ b ถูกปะ a ลบ b เนี่ยมันก็คือก้อน n กำลังสองนั่นแหละถูกไหม n กำลังสองแล้วก็ a บวก b ก็คือ m กำลังสองแหละน้องก็คือ สามสิบหก ดังนั้นสมการที่ 2 ก็คือ m กำลังสอง n กำลังสองคูณกันได้ สามสิบหก ถูกปะหรือถ้าพูดง่ายๆก็คือ m คูณ n ของน้องเนี่ย น้องอยากได้กำลังเดียวอะ มันก็จะเป็น หก ก็ได้หรือว่าเป็นลบหกก็ได้ถูกไหมเพราะว่ามันเป็นบวกหรือลบ แต่ทีเนี้ยน้องลองไปวิเคราะห์ก่อนนะ คือ m ของน้องเป็น square root และ n ก็เป็น square root square root เนี่ยมันต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์เสมอถูกปะดังนั้นคูณกันมีโอกาสติดลบไหมไม่มีโอกาสแปลว่าลบหกไม่ได้ น้องก็ได้แล้วว่าสมการ สอง ตัวแปร m บวก n เป็น ห้า m คูณ n เป็น หก โคตรง่ายเลยถูกไหมมาแก้สมการกำลังสองธรรมดาอะจับมาแก้สมการกำลังสองเนาะก็ก็จาก m คูณ n เนี่ยเป็น หก ถูกไหมพี่ก็จะเปลี่ยนขออนุญาตเปลี่ยน n เป็น m แล้วกันเนาะ n ของพี่ก็เปลี่ยนเป็นห้าลบ m ได้ถูกปะเพราะว่า m บวก n มันเป็น ห้า เนาะก็เป็น หก น้องก็กระจายเนาะก็เป็น ห้าเอ็ม ลบ m กำลังสองได้ หก พี่ย้ายข้างไปอีกฝั่งเนาะก็ได้ว่า m กำลังสองลบ ห้าเอ็ม แล้วก็บวก หก เป็น ศูนย์ พี่ก็แยก สอง เล็บก็เป็น m ลบสองแล้วก็ m ลบสามถูกไหมน้องก็จะได้ว่า m ของน้องเนี่ยมีอะไรได้บ้าง ก็เป็น สอง ก็ได้ หรือว่า m ของน้องเป็น สาม ก็ได้ ถ้า m น้องเป็น สอง n น้องเป็นเท่าไหร่ บวกกันได้ ห้า n ของน้องต้องเป็น สาม ถูกปะถ้า m น้องเป็น สาม n ของน้องก็คือ สอง ดังนั้นเราจะมีกี่กรณีที่ต้องทำ ก็คือมี สอง กรณีถูกปะข้อนี้ คือ สอง กรณีเนี่ยน้องอย่าไปกังวลนะว่าเฮ้ยมันจะมี สองคำตอบหรือเปล่า บางทีมันอาจจะมีคำตอบเดียวก็ได้เห็นปะถ้ามันใช้ได้ สอง กรณี น้องก็ต้องทำทั้งสองกรณีโอเคเนาะอะเรามาเริ่มที่กรณีแรก กรณีแรกก็คือเอ่อ m เป็น สอง ใช่ไหมแล้วก็ n เป็น สาม ถูกปะถ้า m เป็น สอง m มันคือ root a บวก b อะถูกปะก็เป็น root a บวก b นั่นแหละได้ สอง แล้วก็ n ก็คือ root a ลบ b ถูกปะก็คือได้ สามทำไงดีน้อง น้องก็กำลังสองก็ได้ถูกปะเพื่อให้ square root มันหลุดอะ a บวก b ได้ สี่ แล้วก็ a ลบ b เป็น เก้า ทีนี้โอ้โหโคตรง่ายเลยถูกปะเราสามารถแก้หาค่า a กับ b ได้อย่างชิวๆน้องก็จับ สอง สมการบวกกันก็ได้ b ก็ตัดถูกปะสองสมการบวกกันก็ได้ สองเอ เท่ากับ สิบสาม ดังนั้น a ของน้องก็คือ สิบสามส่วนสองถ้า a น้องเป็น สิบสามส่วนสองน้องเอาไปแทนในก้อนไหนก็ได้ จะเป็นก้อนนี้หรือว่าก้อนนี้ก็ได้นะ น้องจะพบว่า b ของน้องเนี่ยต้องเป็นลบห้าส่วนสองโอเคเนาะอะติดไว้ก่อนโอเคปะกรณีแรก ต่อไปไปดูที่กรณีที่ สอง ก่อนโอเคเนาะอะกรณีที่ สอง นะ กรณี สอง ก็คือ m ของพี่เป็น สาม บ้าง แล้วก็ n เป็น สอง ก็คือเหมือนเดิมถูกปะจริงๆ ค่ามันก็แค่สลับกันเนาะ a root a บวก b ก็คือ สาม root a ลบ b ก็คือ สอง ถูกไหมพี่ก็แก้สมการก็ได้ว่า a บวก b เนี่ยคือ เก้า ใช่ปะเนาะแล้วก็ a ลบ b เนี่ยก็คือ สี่ เหมือนเดิมเดะน้องก็จับบวกกัน a ยังมีค่าเท่าเดิมปะเท่าเดิมก็คือ a เป็น สิบสามส่วนสองแต่ทีเนี้ย b ของน้องถ้าน้องเอาไปแทนนะ เอาไปแทนในสมการที่ หนึ่ง ก็ได้น้องจะพบว่า b ของน้องจะมีค่า ห้าส่วนสองแต่เดิมเนี่ย b มันติดลบถูกปะกรณีแรกกรณี สอง b เป็นบวก อะไปดูดีกว่าว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์ถาม a กำลังสองบวก สามบี กำลังสองน้องสังเกตปะไม่ว่า b จะน้องจะเป็นบวกหรือลบ น้องกำลังสองยังไงก็เป็นบวกเสมอ ค่าก็เท่ากัน ดังนั้นสรุปก็คือถึงแม้จะมี สอง กรณีก็มีแค่คำตอบเดียวโอเคปะอะดังนั้นพี่ขอเขียนรวบนะ โจทย์เนี่ยมันอยากได้ a กำลังสองนะ บวกด้วย สาม เท่าของ b กำลังสองถูกปะ a กำลังสองคืออะไร ก็คือ สิบสามส่วนสองทั้งหมดกำลังสองถูกปะบวกด้วย สาม เท่า b b คือบวกลบห้าส่วนสองกำลังสองถูกปะลองคิดเลขนะ ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าส่วนสี่บวกกับ สาม มันจะเอาไปคูณกับ ยี่สิบห้าส่วนสี่ถูกไหมก็คือมันก็คือ เจ็ดสิบห้าส่วนสี่นั่นแหละ น้องจับบวกกันก็จะได้ สองร้อยสี่สิบสี่ส่วนสี่ดังนั้นข้อนี้ตอบแค่คำตอบเดียวตอบ หกสิบเอ็ดโอเคปะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ หกสิบเอ็ด นะ โอเคพี่ wrap up ให้คร่าวๆว่าข้อเนี้ยจริงๆแล้วควรจะรู้อะไรบ้าง ก็คือข้อเนี้ยถือว่าเป็นข้อ basic สำหรับข้อสอบสอนอนะที่ในการแก้โจทย์พีคณิต น้องควรจะต้องทำให้ได้เห็นปะหลักการง่ายๆ ถ้าน้องมองออกว่ามันคือหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง ข้อเนี้ยน้องมองเป็นก้อน น้องแก้สมการได้อยู่แล้วถูกปะเพราะว่าถ้าน้องมองเป็นก้อนเสร็จ น้องจะได้สมการที่น้องคุ้นตามากคือการแก้สมการสองตัวแปรธรรมดาถูกปะจบโอเคเนาะดังนั้นข้อนี้ถือว่าเป็นข้อที่น่าเก็บคะแนนมากๆอีกข้อหนึ่งนะโอเคก็ประมาณนี้กันเนาะถ้าสมมติว่าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวพี่จะมาเฉลยข้อที่สามให้ฟังโอเคเนาะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ